ສາວກ້ອຍກິນເປັນຕາແຊບຂະໜາດ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ກະຮັບຊົມ. ສະບາຍດີຕອນແລງໆເດີທຸກຄົນ ຊ່ວງແລງໆ ຫຼືວ່າຊ່ວງບ່າຍເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍເນາະ ສາວສົມເພິ່ນກຳລັງຕຳສົ້ມນະ ຊິກິນກັບມະມ່ວງກັບມະຍົມ. ສາວສະກ້ອຍເພິ່ນໄປເອົາມະຍົມທັນໄດ້ມາທຸກຄົນເອີຍ. ສາວສົມກຳລັງຕຳສົ້ມເນາະ ຊື້ໝາກພິກ ເກືອ ແປ້ງນົວ ກະທຽມ ແມ່ນບໍ່ນີ້ນະ?
ແມ່ນແລ້ວ.
ກິນສົ້ມຊ່ວງບ່າຍ ຊ່ວງເຢັວຄ່ຳລະ ມີແມ່ນບ່າຍນະທຸກຄົນ ສົ້ມສ່ຳຄ່ຳ. ນີ້ ຫຼັງຈາກຕຳແລ້ວ ແລ້ວກໍໃສ່ນ້ຳຕານໄດ້ ສູດສາວສົມ ສູດຂ້ອຍນີ້ໃສ່ໝົດ ຍັງຕຳແຕ່ດຽວ. ໂອ້ ເປັນເບົາຫວານ.
ເປັນເບົາຫວານ ບໍ່ຢາກເປັນ.
ວັນນີ້ຈະໜ້າຈະມີເຜັດ ຕຳມະຍົມກັບສາວກ້ອຍມື້ນັ້ນເຜັດຂະໜາດ. ອັນນີ້ກໍກຳລັງເສີປາແດກ ຫຼືວ່າປາຫຼ້ານະທຸກຄົນ. ຕຸງຕຸງປາແດກກະມືດ ຄັກເລີຍ ແດງ. ນີ້ ຕອນນີ້ກໍສາວກ້ອຍກໍມາແລ້ວ ໄດ້ບໍ່ກ້ອຍ ມະຍົມນະ?
ໄດ້ອະ.
ບໍ່ ຄຸນເອົາແບບຢ່າງເທ່
ຂຶ້ນເອົາແບບຢ່າງເທ່
ງາມ
ນະທຸກຄົນ. ນີ້ມະຍົມເນາະ ສາວກ້ອຍ ສາວກ້ອຍຄົນງາມກັບສາວຫວານໄປເອົານີ້.
ໂຫຼນ ໂຫຼນມາແຕ່ເອົາກິນ.
ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍເນາະ ສາວສົມເພິ່ນອັນຕຳແລ້ວແລ້ວນະ.
ຄືກົບນອນໝອງ.
ອັນນີ້ກໍຈະເປັນອັນຕຳເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ສາວສົມເພິ່ນເອົາມາແຕ່ເຮືອນເພິ່ນ. ອັນນີ້ກໍມະຍົມ ແລ້ວກໍມະມ່ວງ ກິນສົ້ມມື້ນີ້ກໍທຸກຄົນເອີຍ ເປັນຕາແຊບຂະໜາດ. ສາວກ້ອຍກິນເປັນຕາແຊບຂະໜາດ ແຊບບໍ່ກ້ອຍ? ສົ້ມມື້ນີ້ກໍເນາະ ສາວກ້ອຍ ແລ້ວກໍສາວຫວານ ແລ້ວກໍສາວສົມ. ແມ່ຂ້ອຍກໍເພິ່ນບໍ່ເຍອະກິນ ເພິ່ນບໍ່ມັກກິນສົ້ມ. ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ກິນທຸກຄົນເອີຍ ຂ້ອຍກໍເຈັບຄໍ. ແມ່ເກີດເລີຍ.
ເລີ່ມຕາມມັນແລ້ວ ເລີ່ມຕາມມັນ ໄປເບິ່ງນ້ຳຕານ ໄປກັນທຸກຄົນ.
ສົມເພິ່ນກໍກຳລັງຊິຂູດມະມ່ວງນະ ມະມ່ວງກັບມະມ່ວງທັນທຸກຄົນເອີຍ ມະມ່ວງກໍບໍ່ທັນໄດ້ເປັນ.
ໜ້າກໍເກັ່ງຄັກເກັ່ງແນ່ຢູ່ນຳ.
ແມ່ຂ້ອຍກໍນັ່ງເບິ່ງເຂົາກິນສົ້ມນ້ຳລາຍແຕກລະ.
ມີຄິວມີຄື
ນີ້ສາວຫວານເປັນ
ມີຄິວ ລົງໃຫ້ຄໍເຍາະຫັກກະຊິກ ເອົາເຈົ້າຄົນຫັກກະຊິກ.
อลีก้อยอลี
หักกระชิกบ่ก้อย
อีน้ำขิงมาวะเนาะ
อืม
แจมกี้เอาสู่ก็จะลงนิ้ว
นี่อาจารย์
แจมกี้ลง
สกอยรอบเมากระปุนนะสกอย
มันเสียบมือ
มันแซ่บ
จ้าง
อันเพื่อจางกระบุนใครชอบจำนะแทบ
อืม
มันต่
เฮ้ยตำเพชร
ที่กับพริกคือเดียว
ใช้เป้ย
ตั้งจะสมก็ย้องว่าพระเจ้าตำแซ่บตั้งจะก้อยกับว่าเพชร
อ่ะเรื่องเพชรเสียยอมหับ
พริกคือเดียว
หน้าขาวใสทะได้สาวานเพิ่น
เป็นน้ำหวานน่ะจะยังย่องกันนั่นน่ะ
น่าจะ
โอ้ย
อันนี้คือแบบป่านะ
เป็นได้เลยจะส้มทั้งตำส้มนะแซ่บบ่ ส้มตำเองกินเองแซ่บเอง
แซ่บ
ดังแมบดังว่ามีอ้อแฮบ
แหบมา
ดังแม่แหบ
นี่ว่ามีอ้อเป็นแล้ว
แล้วก็อะไรแหบอะไรแหบ
กินเล็กกินเล็กปากกระดาวปากกระดาว
มันต้องมือได้ผัก
แม่ก็อดไม่ได้กินน้ำขาวแล้วทุกคน
ว่าแล้วเลยไอ้นายนี่บอกว่ามันทางหัวเลย
อดแต่ห้องน้ำไปใช่เปล่าลุงกินเนี่ยได้ยงแบบย่อยชงเฮาอันผู้เนี่ยเฮ้ยพี่มาแล้วกันที่นี่เล็กเละจะยกก้มหน้าเพิ่นไปนี่จะคู่มาผู้เป็นต่ำตึงจะคู่นี่กับบีบีโอ้จะคู่นึงก้มหน้าแล้วก็
โบนะ
เงยหน้า
ว่ามาหูมันทาง
เงยหน้าขึ้นมาเชียวเพิ่นมอง
กำลังเว้าพื้นเพิ่นไปบุญมา
ปากกาเพื่อไปบุญที่อา
แม่เพิ่นไปบุญมาเป็นเว้าพื้น
ที่อาจำจะคู่นั่นไอ้นายแรกก็เป็นช้างมัน
เห็น
เขาขอทานคือโอ้ได้น้องค่ะขอทาน
ไอ้นายเล็กนะจ๊ะ
เดี๋ยวเบิ่งช้างเบิ่งช้างไป ตาพูดเบิ่งทำโหจึ้งโอ้โหพุ่นอีตานั่งนะกะโอ้มเขานั้นลุกมาได้ละกะอ้ายมาขึ้นแล้วตานอนโคโลอยู่
ว่าเรื่องนายเล็กเนี่ยลงวัดนั้นว่าน้ำหมาตัว
ที่อาร์จะจื้อ
ไอ้ยามาลงด่าหน้ามาไอ้ฮึกฮึกโอ้ยนี่ขนาดเลยนึง
อีนี่ไปเห็นนี่เต้นแหละโย่ไอ้จื้อที่เราทีมนะกะชอบเบิ่งข้างในเลย
ยา
ตอนนี้กำลังฮอตคิวตลกทุกคนเลย
กูนี่นะ ยกบังหน้ารถไถลงคันหน้า ชองตีนแล้วแล้วกูก็เยิ่งเลยนี่ ไหนขึ้นมาเฉย ให้ไปเถิงไปรถถือหน้าไปเถิง
คะแนนยา คะแนนยาอยู่ข้างๆกับปากยาเตะ
คุณนั้นลงแล้ว
ยาในโลกกูก็จะตายอยู่ทางล่างยาเลยกูเมื่อยหอม
แม่ แม่ก็คือตัวตลกจะจมโหยโหยมันหมดกลายเป็นให้แล้วจะจมไปเช็ดน้ำตาแล้วจะจม
เขาได้ละสุดนะขันรถขึ้นหน้าขันรถขึ้นหน้าดีกาลงยังไว้ก่อนกูแม่งลง
ดาวที่ใครหู
โยโยยานตินลังกาคือขาไป
น้องแฟงเอ้ย
แม่หมดเตียกากระทายหมูไปแล้ว
โอ้พี่ชาติยังดีโทรศัพท์ ครูจะตายว่ากบ
ไปเอ้ยงานเชิง
งาเขาก็ยังอยู่โหอยู่ดิ
นี่ทุกคนหลังจากกันปลาเดียวกินปลาเดียวโหแล้วก็กินไปกินมาก็คือยังหมดแล้วทุกคนเลย
อยู่แล้วผู้เจ้าซื้อหมูใช่ป่ะเมื่อก่อนนี้
น้ำกระปุน ทางมะยมกะทั้งหลายอยู่แต่มะม่วงเลยยังหมดแล้วทุกคนเลย
มันมงหมดแล้ว
มะม่วงก็อึดอยู่มันทันได้ใหญ่เนาะ ถ้ามันใหญ่นี่โอ้กงอยู่หน้านี่ซ้ำสิกิน
กลับมาเลยน้องเฮ้ยนายมาอยู่ปะกลางหน้าใช่ป่ะ
มันก็ปิ้นล่ม
อะไรล่ะ
ยุ่งเช็ด
มันก็พัดผมมาเลย
มันอยู่กลางบ้านเลย
อยู่หนายนี่ก็ปูดอยู่
ก็แต่เมานำ
แต่เพื่อนสอน
เอาไปเด้ อมึงมาอยู่กลางหน้ากูจะฟาดเบิก
อยู่จากหน้าก็โค
โอ้
จะบ้านปุ่น แต่ก้าวไอ้เพลงนะจัดป้ายเลยกับ
เสียบ
เสียบห้อยห้อย
แซ่บบ่
กินเยอะนะ
แซ่บ มาเด้อคนกินเดียว
กินก็จะอิ่มแล้วเจ้าก้อยหากระโชนหากระโชน FC เป็นมาบ่ได้ FC เมื่อกี้น้ำเดียว
หาขึ้นได้นะ
กระปุนก็จะหมดจานนึงละ
ทางมายมทางเรือจะปะปี
ได้เนาะ
มันก็ชอพ่อยืนแล้วเนาะเขาโผ
บีแคบ
อยู่แล้วกะ
บ่ดีเดียวเขาโผแล้วบ่
ดูเลย
หน้าบอกเข้ม
เอามัน
เข้มคือเข้ม
น่ามาเช็ด
หน้าบอกเข้ม
นี่นะทุกคน ตอนนี้ก็นอกเขาสาวๆเพิ่นก็กินส้มอิ่มแล้วได้ ค่อยนะบ่ได้กินน้ำข้าว เพราะว่าค่อยเจ็บคออยู่เนาะ อันนี้ค่อยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเพื่อนๆ FC ทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจค่อยคลิปต่อๆไป เอาไว้คลิปหน้าพบพ้อเดี๋ยวใหม่ ขอขอบใจหลายๆเด้อ